พาเบิ้งนะครับจอนเดียนะครับ มั่งคู่สานะครับเป็นนิดเดียวนะครับพี่น้อง ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ต่อ ข้างล่างนะครับ สาเล็กนะครับน้อยนะครับแต่ว่าเล็ก รวมหัวนะครับ เดี๋ยวผมมีสองสายนะครับสายหนึ่งอยู่ข้างหลัง ข้างหลังรถจอนไถจอนเดียนะครับ โอ้ยบูเป็นบูนะครับ แห้งดีนะครับ สำหรับจอนเดียศูนย์ศูนย์อีนะครับ ผมไม่ได้เกือบเครื่องแล้วนะครับ สามโมงไงมาได้นะครับแต่ว่าประมาณสี่เมตรพี่น้อง ดินเหนียวนะครับ ย้อนเสียงพี่น้องนะครับมุมนี้นะครับ งัดเป็นงัดนะครับ เดี๋ยวมาอยู่มุมนี้นะครับมุมนั้นบ่ได้เลยนะครับ กำลังดีนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้มันน้อยนะพี่น้อง ทำไมมันจะออกบ่นะครับ ลองเบิ้งนะครับเหนียวไปเหนียวนะพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นไปท้ายทั้งหมดนะครับ โอ้ ผมเกลือพี่น้อง ย้อนแสงนะครับ เอา ฟังยาวๆนะครับ เหนียวก็ยากแน่นะครับเจ้าน้อยนี่แข็งกว่านี้แข็งยากนะครับ บ่ได้ติดหางซีมานะครับติดหางซีมานี่ปาดเลยนะครับ เขียนลายดันเบิ้งกันมานะครับ เหนียวไม่เหนียวนะครับ สมซื่อนะครับดินเหนียว <laughs> ดินเหนียวดินดากพี่น้อง โอ้ยแดงครึ่งนะครับ สายน้อยหนึงอยู่พุ่นนะพี่น้อง นะครับ หน่วยใหญ่นะครับสายนะครับ แปลงนี้นะครับ มันเป็นสาไม้นะครับเป็นเทศเป็นให้เดียวนะครับ เกือบสิบสองไร่นะพี่น้องนะครับ รักษาอย่างละสิบสองไร่พอดีนะครับ รักษาออกแล้วนะครับสองหน่วยนะครับ นี่นะครับ ไล่ไม่มัดพี่น้อง งานชั่วโมงนะครับ สองขั้นกับคูณสองพี่น้องนะครับ ซอเห็นเป็น เฉียงๆหน่อยนะครับแต่สิมาดันกลับมาดันทางพี่นะครับ ยังดันง่ายพี่น้องนะคู่ใหญ่นะครับมองผมยืนอยู่นี่นะครับ คู่ใหญ่แล้วก็สูงนะพี่น้องเรียกว่าถ่วมรถนะครับ หาดินทรายนี่ง่ายนะครับทางยาวๆพี่น้องนี่เป็นดินเหนียวนะครับ เหนียวดินหนักดินดากนะครับ แดงครึ่งพี่น้อง โอ้เครือไหลพี่น้อง แสงดีนะครับทางนี้นะครับ พอย้อนแสงนะครับ กำลังเวียนเอาตัวออกอยู่นะครับ <laughs> ระวังนะเพราะสามดึกนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ